มีนายังมี passion ในการถ่ายรูปมากกว่าอุ้มนะตอนเนี้ยอุ้มแบบปกติอุ้มออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบถ่ายมีเก็บ mood เก็บอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้แบบไม่มีเลยอะ แทบไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีรูปค้างสต็อกเลยอะ ไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไร ช่างมันเถอะเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มีไฟในสักวัน บูสบูสบูส เซ ไม่ค่ะอะไรอะเปลี่ยนสถานที่เหรอใช่ค่ะ น้ำหอมชอบกินไหนเหรอ ในสี่ ใน ห้ากลิ่นนี้ชอบ Leo and Greasy Number one in my heart is Leo ชาลิซาแดนอุ้ม love you love you too คือทำไมไม่มาล่ะ ทำไมเจ้าไม่มาล่ะ คิดถึงร่างก่อนเข้ากองเออนั่นน่ะดิทำไม ทุกคนแต่ว่ามันเป็นช่วงอะ เหมือนที่เคยบอกไปอะเมื่อก่อนแบบ งานอะตอนนั้นมันคืองาน ตอนทำมันก็เลยมี passion แล้วมันก็ต้องทำด้วยเพราะมันคืองานแต่ว่าเหมือนตอนนี้แบบ มันก็เลยแบบขี้เกียจขึ้นด้วยแหละ อือฮึ มันก็เป็นช่วงมันก็ขยับกันได้ตอนนั้นอุ้มอายุเท่าไหร่เองตอนนั้นอุ้ม 24 25อ่ะ26 <laughs> ทุกคนนี่มันจะ30แล้วนะ <laughs> ทุกคนมันจะ30แล้วนะ อยากเจอแล้วคิดถึง แล้วนะ ตอนที่เรารู้จักกันตอนนั้นอุ้มเท่าไหร่27อ่ะ ไม่เคยอายุใกล้30กันหรอมันก็มีแบบ feel ขี้เกียจบ้าง <laughs> คนในใจทำไมอยู่ ในจอ เข้าใจพูด Watching from Philippines Mabuhay ฉลอง30 30ยังแจ๋วไอ้แจ๋วว่าแจ๋ว แต่ว่ามันก็จะมี feel แบบ ยมบ้าง ขี้เกียจแต่งตัวขึ้นบ้างอะไรบ้าง ใส่คอนแทคเหรอ ใช่ค่ะ พี่อุ้มสายตาสั้น 30แค่ตัวเลขเข้าใจนะ ว่ามันแค่ตัวเลข <laughs> แต่มันก็มี feel <laughs> With you พี่อุ้มแนะนำ cushion หน่อยได้ไหม คืออุ้มไม่ค่อยใช้ cushion เลย ไม่ค่อยใช้ cushion ส่วนมากอุ้มจะใช้เป็น foundation กับเป็น ใช้ foundation ใช้รองพื้นปกติไปเลย คือเป็นคนที่น่ากินรองพื้นฉ่ำอยู่ ก็เลยใช้รู้สึกว่าเป็นคนที่สามารถทารองพื้นได้แต่ดูไม่ได้หนัก คุณสามารถส่งจูบและรูปหัวใจได้ไหม Out of my mind. Go talk me to your family. Yeah, Mali, you have to come meet us. มีงานที่กาญจนบุรีไหม ไม่น่ามีค่ะ แต่ว่าวันที่ 20 นี้มีงานที่เอเชียทีคนะคะ มาหาได้ ซ้อมเหนื่อยไหม มันไม่ได้เหนื่อยค่ะ มันเจ็บเฉยๆ <laughs> มันเจ็บหัวเข่าน่ะ I'm broke why วางแผนหาวิธีไปไหมเลยดีนะ วิธีไปไหมเลยดี หนูจะใช้แต่งหน้ารับปริญญาเหรอ อุ้มว่าใช้ foundation ไปเลยก็ได้นะคะ หรือถ้าชอบ cushion ที่อุ้มใช้ cushion มาแล้วอุ้มรู้สึกชอบก็คือของ อุ้ม do you meet Yoko? Yeah, I meet Yoko one time. In the event. พี่อุ้มมีโอกาสจะมาชุมพรไหมยังไม่ได้มี plan ไปเลยค่ะ แต่ก็อยากไปเหมือนกัน ขยับไปไกลมาก <laughs> ทุกคนแต่ว่ามันที่นั่งมันมองเห็นโอเคเลยนะ สวยจังค่ะ คนอะไรคนเพชรบุรีค่ะ หนูจะไปเอเชียทีคยังไงไม่ให้หลงฮึบ ยังไงล่ะ อุ้มก็เคยไปเอเชียทีคแค่2ครั้งเองมั้ง ใช่ เคยไปเอเชียทีค2ครั้ง ใช่ เขาก็มีที่จอดอยู่นะ ถ้าขับรถไป ไกลมากแม่ไปไม่ถูกน้อยอ่ะ มีใครผ่านทางไหนแล้วพาไปด้วยกันได้ไหม อุ้ม have you meet ลูกสีลูกสี <laughs> ไม่ใช่ลูกสี <laughs> ลูกสี ลูกหมีซอนย่า right? <laughs> Yes, I met them before one time. ขอตุ๊กตาข้างหลังได้ไหม ไม่ได้ แฟนคลับซื้อให้ ไกลกว่าเดิมแต่ไม่เป็นไร <laughs> น้อยอ่ะ มาให้ได้นะ เรียกแกร็บเท่านั้น งานที่ไหน งานจัดที่เอเชียทีคค่ะ คือทุกคนอยากให้ทุกคนมาจริงๆนะ นี่เป็นแทบจะเป็นครั้งแรกเลยไหมอ่ะ น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่มิสแกรนด์ของเราจัดงานเช่าหอที่อื่น ทุกคนจังหวะนี้ คิดดูสิ ทุกคนคิดดู เราจัดหอที่อื่นเลยนะ มันเป็นอะไรที่โคตรใหม่อ่ะ คนไทยคนแรกมาก คนไทยคนแรก คนไทยคนแรก คู่จิ้นคู่เรียก คู่เรียก <laughs> คู่จิ้นคู่แรก ใช่ค่ะ เราไปจัดที่เอเชียทีค ไม่ใช่ชวีพร ทวีพร อะไรใหม่ๆของเรามาก จริงทุกคน ไปเถอะ มันทำเลิศๆ รอบนี้มันเลิศจะตาย เพชรบูรณ์หวั่นไหวมีนเบฟ <laughs> เออ คิดดูดิ โคตรเลิศอะ ทำเลิศๆเลยล่ะ อันนี้มันเลิศๆเลยล่ะ เปิดศักราชใหม่ๆเลยล่ะ ไกลมาก ฮึบ เอ้า ถือว่าได้ไปถ่ายรูปเล่นด้วยนะ เอเชียทีเขามีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะ พวกคุณสามารถไปทำคอนเทนต์ คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน อย่างนี้ได้เลยล่ะ คุณสามารถทำคอนเทนต์นี้ได้เลยล่ะ ทำเลิศๆเลยล่ะ พรุ่งนี้มีซ้อมอีกครับ คอนเทนต์เพลงนี้หรอคะ ใช่เลยล่ะ เลิศๆเลยล่ะ คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน ทำอย่างนี้เลยล่ะ ทำเลิศๆเลยล่ะ กดกดใช่ค่ะทุกคนกดตะกร้าด้วยนะ ทำเลิศๆเลยล่ะ Shut down คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม Yes, I can speak English, but maybe not much. พี่อุ้มสวยมาก ค่อยชมพี่ตอนแต่งหน้าก็ได้ I have been your fan for a year. Ooh, thank you ค่ะลิน What's your name? Lin Lin, right? Thank you นะคะ หน้าพี่อุ้มเปลี่ยนไปผอมขึ้นเยอะ คืออุ้มทำจมูกด้วยนะคะ แล้วก็ อุ้มว่าส่วนที่มันเปลี่ยนน่าจะเพราะทำจมูกด้วยแหละ แต่ไม่ได้ผอมนะคะ ไม่ได้ผอม ไม่ได้ผอม ต้องไปตั้งแต่6โมงไป6โมง <laughs> โอ๊ย ลิ้นพันกันน่ะ อยากซื้อค่ะ <coughs> อยากซื้อค่ะ กดตะกร้าไม่ได้ อู้ ให้อุ้มทักไปแล้วค่ะ I hope there วันที่19เบฟไปร้องเพลงด้วยเหรอ ใช่ค่ะ วันที่19อุ้มมีไปร่วมงาน อุ๊ย <laughs> มันบอกได้เลยเหรอ เขารู้กันหมดแล้วปะ ใช่ไหม ใช่ป่ะ ทุกคนรู้อยู่แล้วปะ <laughs> ทุกคนรู้อยู่แล้วไหมอ่ะ อ๋อ รู้อยู่แล้ว โอเค เขาบอกแล้ว จบ อะไรเนี่ย ก็นะคะ วันที่คนอย่าลืมมานะ เหมือนที่บอกมันคือ เราคือคนไทยกลุ่มแรกเลยนะเนี่ย เราได้ไปที่เอเชียทีคเลยนะ เลิศเลิศเลยล่ะ ฮอสวยเลยล่ะ ที่จริงพี่แวนส่งรูปมาให้ดูแล้วล่ะ เลิศเลิศเลยล่ะ ไกลมาก ไกลค่ะ แต่ว่าอุ้มว่า เขาเรียกว่าอะไร เจอมาไหนที่นอนอ่ะ วันนี้ชีฉีดวัคซีนนะ ชีแอบซึมซึมมาซึมมาซึมนิดหน่อย Who your favorite girl love actress <laughs> จะไป girlfriend อย่างนั้น Who your fave GL actress My friend มีนาค่ะ